สวัสดีครับ ครัวป่าตอง ไม่ลองไม่รู้นะครับ วันนี้นะครับ วันที่ 31 นะครับ ผมได้มาพักแถวอำเภอฝางนะครับ สวนของแฟนน้องบ่าวนะครับ เมื่อคืนนี้เปิ้นจัดยาฆ่าเจื้อหนักไปหน่อยหนึ่งนะครับ ก็เลยไม่ได้ถ่ายทำคลิปเลยนะครับ บรรยากาศสุดยอดครับตอนเช้าครับ บรรยากาศดีนะครับ ในสวนเป็นคล้ายๆ บ้านพักรีสอร์ทตากอากาศนะครับ คืนน้าเบิ่มก็นอนเต็นท์ครับ เต็นท์หลังนี้ฮะ นี่ นอนเต็นท์นะครับ ชมบรรยากาศ <coughs> ด้านหลังก็เป็นไอ้สวนพุทรานะครับ สวนมะตันครับ บรรยากาศรอบนอกครับ นี่ก็เป็นข้างบนก็เป็นสวนลำไยครับ เป็นบางสวนนะครับ มันมากัน วันนี้มากันหลายคนครับ มากับครอบครัวนะครับ เช้าๆ นี้น้าเบิ่มว่าจะทำไอ้ข้าวต้มหื้อหน้อยก่อนนะครับ ทำข้าวต้ม อากาศประมาณนี้ ประมาณ 10 องศานะครับ ตอนเช้าหนาวพอได้เหมือนกันครับ มันอยู่ในหุบเขานะครับ เดี๋ยวมาชมนะครับว่าข้าวต้มตอนเช้าๆ น้าเบิ่มสูตรจะใดนะครับ ข้าวต้มหมู นี่นะครับ น้าเบิ่มต้มไว้ อันนี้ข้าวเจ้า ข้าวหอมมะลินะครับ ส่วนเครื่องปรุงนะครับ จะมีกระเทียม ซุปหมูก้อน หมูบด ผักขึ้นฉ่ายนะครับ หรือผักกำปืนบ้านเฮาครับ ซีอิ๊วขาว รสดีครับ มากลางป่ากลางดอยครับ นี่ ไอ้เขาฮ้องว่า อันนี้เป็นจับฉ่ายก็ตั้งไถครับ ภาษาเฮาว่าจับฉ่าย มาใส่ข้าวต้มนะครับ อันนี้กระเทียมคั่ว ตอนนี้น้ำเริ่มเดือดแล้วครับ ต้องเบาแก๊สหน่อยหนึ่ง เดี๋ยวเราไปแกะกระเทียมก่อนนะครับ เตรียมเครื่องปรุงก่อนนะครับ ครับ มาเตรียมเครื่องปรุง กระเทียมนี่เราทุบพอแหลก หั่นนะครับ เอามาใส่ข้าวต้ม ใส่หม้อเลย กลางป่ากลางดอยครับวันนี้ <coughs> หม้อข้าวต้ม ใส่รสดีครับ คน คนครับ <coughs> ต้องหมั่นคนนะครับ น้ำเริ่มนี่แล้ว หมูบด หมูบดเข้าไป
เจ้าถิ่น
เจ้าถิ่นตะคืนก็มา น้ำมาก หม้อน้อย <laughs> อยู่กลางป่ากลางดอยครับ หม้อน้อย นี่นะครับ หน้าตาข้าวต้ม กลางป่ากลางดอยครับ นะครับ ใส่ซีอิ๊วขาวหน่อยหนึ่งนะครับ มีใส่รสดีไปสองก้อน ใส่เลยครับ ตอนเช้านี้จะมีข้าวต้ม ใส่รสดี ครับ ช่วงนี้เรามากลางป่ากลางดอยนะครับ วันนี้กินข้าวต้มตอนเช้าครับ กับไส้กรอกนะครับ ปุ้นกับอ้ายเขยอะ ปิ้งหมูนะครับ หมูย่างนะครับ คืนเราก็ย่างไปนิดหน่อยหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราจะมาใส่ ผักทีหลังนะครับ ครับ ตอนนี้เริ่ม สุกแล้วครับเรามาใส่ตั้งชาย ตั้งใส่ไปหน่อยหนึ่ง ความหอมครับ
ยังตัวเอง ดูไหม
ตั้งชายนี่ใส่ข้าวต้มนะครับ
ดูยัง ไม่ถูกอ่ะ เออ
เอาไอ้เนี่ย
ต้ม
ข้าวต้มกินไหมจ๊ะ
อะไร
ต้ม
ฮะ
ต้ม เดี๋ยวต้มไข่ด้วย
ต้มไข่ต้มต้มไข่ต้มไข่
นี่นะครับ
ต้ม
แค่นี้ก็สุกแล้วนะครับ ใส่ตั้งชายอีกหน่อยหนึ่ง
สุกแล้วนะจะกิน
สุกแล้วนะคะ น้องเฟรนจะกินอะไรไหม
กินเลยไหมคะ
ข้าวต้ม สูตรนาเบิ้ม
สี อยากกินไส้กรอก
กินเลยไส้กรอกอ่ะ
อีกอะ
ค่ะ
นี่สุกแล้วนะครับเอามาใส่ผัก
ทำไมมันต้องสีดำอ่ะ
ปิ้ง
ฮะ
ปิ้ง
ไม่ออก
ใส่ผัก
ไม่อยากเอาที่เหมือนปิ้ง เหมือน
ข้าวต้มหมู
ว่าเป็นแบบนี้แต่ว่ามันดำ
หม้อมันแก่นน้อยครับก็เลยน้ำข้นไปหน่อยหนึ่ง ข้าวเยอะ น้องเฟรนกินไหม
ไม่กิน
ไม่กินจริงๆนะ
อะไรอ่ะ
นี่นะครับหน้าตาน่ากิน
ข้าวต้ม
ข้าวต้ม ใส่กระเทียมหน่อย เทียมคั่ว หอมคั่วใส่เลยเนาะ นี่ครับน่ากินไหมครับ
นี่เยอะพี่อบ
นี่นะครับข้าวต้ม
ครับ
เดี๋ยวแม่ป้อนให้พี่นะ
เห็นว่าผมมาชิมก่อน
ชิมก่อนสิอย่าเพิ่งบอกไม่
ครับ เดี๋ยวผมจะมาชิม ข้าวต้ม ครับ หน้าตาน่ากินเลย หอมหอมทะลุจอนะครับ ถ้ามีพริกไทยเนี่ยโอ้โหสุดยอดเลยนะครับ พริกไทยเพื่อนผมเลยซื้อมา เยี่ยมครับ เหมาะตอนเช้าๆครับแล้วก็ฝากกดติดตามนะครับข้าวต้มหมู สูตรนาเบิ่มครับกลางป่ากลางดอย ครัวป่าตองไม่ลองไม่รู้ครับ วันนี้ขอสวัสดีก่อนนะครับ